เห็นน้ำเหนือไหลหลากอย่างมากมาย ทำวุ่นวายสับสนจนยากไร้ ฝนตกมา พัดทุกสิ่งทิ้งออกไป หลงเหลือไว้แต่ซากฝากให้ดู เห็นสายน้ำพัดเชี่ยวน่าเสียวแท้ ทำได้แค่คอยน้ำลดน่าอดสู แต่น้ำใจอันประเสริฐน่าเชิดชู ยังคงอยู่คู่ถิ่นแผ่นดินไทย ไทยปรองดองคอยช่วยเหลือเมื่อยามยาก ยามลำบากไม่ทอดทิ้งสิ่งสดใส ขอช่วยกันเป็นพลังหลั่งลงไป สู้กับภัยให้กลับดับระทม น่าชื่นชมชนชาวไทยน้ำใจงาม ทั่วเขตครามเราช่วยกันนั้นเหมาะสม เมื่อภัยมี มีน้ำใจไหลพร่ำพรม ให้โลกชมคนไทยงามด้วยน้ำใจ ไทยปรองดองคอยช่วยเหลือเมื่อยามยาก ยามลำบากไม่ทอดทิ้งสิ่งสดใส พาช่วยกันเป็นพลังหลั่งลงไป สู้กับภัยให้กลับดับระทม
ครับ ท่านพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะ ผมมาให้เห็นสาเหตุนะฮะ ว่าทำไมถล่มลงไปขนาดนั้นนะครับ เละขนาดนั้น ท่านดูนะ เนี่ยผมถ่ายให้ท่านเห็นเลย นี่ครับ สะพานนี้นะ สะพานนี้นะ ขาดเลยนะ สะพานแข็งแรงมาก ใหญ่โตแข็งแรง ถล่มเลย เพราะว่าน้ำมาจากภูเขาเห็นไหมฮะ น้ำมาจากภูเขาทางนู้นหลายสายเลยนะ วิ่งลงมาตรงนี้นะ แล้วก็มาแบบมหาศาลถล่มสะพาน คิดดูสูงขนาดนี้นะ สะพานนี้ถล่มเลยนะ แล้วก็พุ่งลงไปเลย พุ่งลงไปนู่นเลยครับ หมู่บ้านตับเต่านะฮะ ตำบลตับเต่าลงไปทุกหมู่บ้านที่ผมถ่ายให้เห็นเมื่อกี้ มาจากตรงนี้เลย ถล่มลงไปนะครับ ราบคาบ ไร่นาทุกอย่าง สวนบ้าน ท่วมมิดหลังคาหมดอย่างรวดเร็วนะครับ ถล่มอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ท่านมาดูนะ ช่วยกันนะ บริจาคมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ พี่น้องทุกข์ยากลำบากกันมากนะครับ ถึงแม้น้ำจะผ่านไปแล้ว แต่ว่า ก็ทิ้งความเสียหายมหาศาลนะครับ ที่ต้องเยียวยานะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาบริจาคก็ผ่านมาที่จังหวัดเชียงรายได้เลยฮะ หรือที่ตำบลตับเต่า หรือที่อำเภอเทิงนะครับ ครับ เสียงแหบแล้วฮะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
พาช่วยกันเป็นพลังหลั่งลงไป สู้กับภัยให้กลับดับระทม น่าชื่นชม ชนชาวไทยน้ำใจงาม ยามลำบากไม่ทอดทิ้งสิ่งสดใส พาช่วยกันเป็นพลังหลั่งลงไป สู้กับภัยให้กลับดับระทม น่าชื่นชม ชนชาวไทยน้ำใจงาม ทั่วเขตครามเราช่วยกันนั้นเหมาะสม เมื่อภัยมี มีน้ำใจไหลพร่างพรม ให้โลกชม คนไทยงามด้วยน้ำใจ
โอเค ได้แล้วพี่
กอกโรงเรียนก้มแต่
โรงเรียนนะ
กอกครับ
เดี๋ยวจะบินไปเชื่อเขาไปเลย หายแล้ว